อันนี้คือการเฮ็ดบักม่วงแผ่นนะครับตอนนี้กำลังขั้นตอนการกวนบักม่วงครับ
บักม่วง
ฝีมือการกวนม่วงครับ
คุณโอ้ยปกปักปกปักเดือด
ย่าแดงนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำมะม่วงแผ่นนะครับ อันนี้ครับ กำลังกวนเนี่ยครับนี่
การกวนม่วงกำลังเข้าที่
ครับ โอ้มันกำลังจะเดือดปัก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 นะครับ
กำลังร้อนดู
ก่อนที่กวนเฮ็ดจังไดก่อนนี่
ก่อนสิกวนก็ไปปาดเปลือกออกซะก่อน
ไว้ปาดพุ่นปาดแล้วมาเฮ็ดเข้าเครื่องปั่นนะครับ
ไปพุ่น
เดี๋ยว
เข้าเครื่องปั่น
ดูเครื่องปั่นนะครับ อันนี้ก็เครื่องปั่นนะครับ เครื่องปั่น
ปอกแล้วเฮ็ดแล้วจังมาปั่นแล้วจังมากวน
ครับ ปั่นแล้วจังเขามาเข้าสู่ขบวนนี่ครับขบวนกวนนะครับตอนนี้
กวนแล้วก็เอาไปตาก
กวนกระตากนะครับ
ตัวนี้กวนได้ที่แล้วเด้
ปีนี้ม่วงหลายๆครับ ปีนี้ครับตอนนี้
ม่วงอยู่คู่สาเด้อค่ะ
ครับเอาม่วงมาจากทุ่งนาครับจากคู่สาทุ่งนา อันนี้ม่วงม้วนนี่ม้วนสิเอามากินครับนี่ อันนี้มะม่วงจะมากินช่วงเที่ยงนะครับ กับข้าวเที่ยงนี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหลังจากกวนเอาไปตาก อันนี้ครับหม้อนึงนะครับนี่ครับ
นี่เดี๋ยวก็จะตักอีก
โอ้นี่ครับนี่
โอ้นะ
โอ้พอดีเศร้าแดด มื้อนี้แดดดีมากครับนี่
นี่มาตักมื้อเช้านี่
อันนี้ทำเมื่อเช้านี้นะครับ
พอแกะแล้วก็นี่
โอ้นี่โอ้นี่หมอครับนี่ อันนี้เห็นแล้วครับ
แล้วนี่เดี๋ยวก็กำลัง
หมู่บ้านนี่ครับม่วงแผ่นแล้ว
แม่นอันนี้มือนี่
อันนี้มื้อนี้กำลังตากกำลังกวนอยู่นะครับบักม่วงไม่เสียที่ปลูกไว้คู่สาทุกหน้าหลายหลายครับพี่น้องบักม่วงมีเบิดทุกพันธุ์เลยครับ
พูน เตรียมไว้
มื้อนี้ก็เลยเสียมาเห็นม่วงแผ่นอันนี้ตากโอ้มึงอุตส่าห์เมื่อกี้แดดดีแล้วครับครึ้มแล้วครึ้มแล้ว
เป็นหยังนั่นบักม่วงเตรียม
ครับ
คนบักม่วงเตรียมเลย
โอ้ครับบักม่วงเก็บครับดูเดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวครับบักม่วงตากกำลังตากเลยครับตากม่วงแผ่นเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่า เอามาจากไสครับขบวนการปอกมาจากไสครับบักม่วงครับตอนนี้ผมจะพาไปเบิ่งอ้าวช่วงที่ย่างไปเบิ่งบักม่วงครับเบิ่งต้นไม้ไปนำครับนี่คือต้นจันผา อันนี้คือต้นเจ้าแม่กวนอิมทรงเครื่องนะครับ ครับย่างสิพาไปย่างเบิ่งบักม่วงครับบักม่วงเพิ่นเพชรอยู่หม่องใดครับพอดีเพิ่นมากวนแล้ว ครับแม่บ้านผมนะครับ ย่าแดงครับผู้เชี่ยวชาญอันนี้ สวนของผมนะครับสวนยอมผมเพชรไว้ครับนี่สาปลาเนี่ยครับปลาก็ปลาสลิดปลายังก็มาปล่อยไว้ครับ สิพาเบิ่งบักม่วงครับพี่น้อง ครับ อันนี้คือสวนผมครับ พากล่องมากก็เลยถ่ายสวนเนี่ยครับ นี่ครับบักม่วงครับเก็บมาจากทุ่งนาครับ นี่เขาเฮ็ดอยู่หม่องนี่นะครับนี่ ครับบักม่วงนี่ครับจะมาเฮ็ดบักม่วงแผ่นนะครับนี่เฮ็ดแล้วสิเดี๋ยวไม่ได้ไปเก็บมาอีกครับนี่ เพิ่นกันมานั่งปอกกันนะครับนี่
เอาไปเททิ่ม
อันนี้จะไปเทถิ่มครับนี่ปอกแล้วเนี่ยครับในมันปอกแล้วนะครับ นี่เพิ่นจะไปเทถิ่มนะครับ โอ้โหไปแล้ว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 ไปเทถิ่มครับ
เททิ่มตัว
ครับไปเทถิ่มครับ คนเพิ่นไปแล้วไปเทครับเอาในไปเทนะครับ นี่คือการเฮ็ดบักม่วงแผ่น เดี๋ยวผมเบิ่งครับบักม่วงนี่ครับ บักม่วงไม่ใส่มาติเอามาแต่คู่สาทงหน้าครับ สาปลูกไว้อยู่หน้าครับบักม่วงนี่ครับ นี่วัตถุพันธุ์ครับบักม่วงเฮ็ดม่วงแผ่นครับ หลังจากนี้ครับ ก็เพิ่นไปเทศนะครับผม ครับ อันนี้ก็การเฮ็ดม่วงแผ่นครับ พูนครับ ตากไว้นะครับ โอ้เมื่อกี้กำลังแดดดีๆกำลังแดดสิออกมาอีกแล้วครับ พี่น้อง ผมเป็นพิเทแล้ว เบิ่งนำกันนะครับ เพิ่นมาแล้วมาแล้วไปเททิ้งแล้ว ครับ เบิ่งม่วงแผ่นนะครับ ครับเบิ่งอีกรอบนึงครับ
มองแผ่นจังหน่อยก็ปีนปะ
ครับ นี่ครับนี่ครับ ครับ นี่ครับ ไปตากได้ครับนี่พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ อันนี้วิธีเฮ็ดม่วงแผ่นภูมิปัญญาชาวบ้านเฮาครับ อันนี้คือม่วงแผ่นครับพี่น้องเบิ่งนำกันครับเฮ็ดแล้วแล้วอันนี้เฮ็ดแล้วหมู่บ้านนี่ครับนี่
อันนี้มือนี่อันนี้มือนี่
ก็เลยมาตากครับ อันนี้เฮ็ดมื้อนี้ครับ กำลัง
ยังตัก
จะตักอีกหม้อนึงครับ ครับ อันนี้คือ การทำมะม่วงแผ่นนะครับสำหรับอยู่บ้านนี่ บ่ว่า ทุกเฮือนนะครับ นิยมเฮ็ดนะครับแถวนี้นิยมเฮ็ดไว้นะครับ เฮ็ดไว้เก็บไว้กินหลายดนครับ การเฮ็ดมะม่วงแผ่นครับ ครับก็เป็นหาจังได๋ครับต่อ ให้กำลังใจด้วยครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อคืออันนี้คือม่วงแผ่นภูมิปัญญาชาวบ้านเฮาครับเฮ็ดไป กินหลายๆปีเป็นการถนอมอาหารนะครับบักม่วงไข่ก็มาเสียเน่าถิ่มก็มาเฮ็ดบักม่วงแผ่นไว้ครับแม่บ้านผมครับผู้เชี่ยวชาญในการเฮ็ดบักม่วงนะครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ